ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มา
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ชื่อเพลงอะไรมันชื่อเพลงเอียง จิ จิตงเลยจิตงมาจิตงเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นะเพลงเอียงวะ ชื่อกันบ่ล่ะ จิตงเดี๋ยวนี้ตรงเดี๋ยวนี้ตรงไหล
แม้ข้าจะทำอะไรโง่
เพลงเจ๊กอยู่ใน TikTok น่ะ
แต่ข้าก็จะอยากอยู่เฉยๆเพราะการเป็นคนโง่ก็ดีกว่า
จีนเออเออเพลงจีนเพลงจีน ชิตงไหลชิตงไหลชิตงไหล
อย่าฝากความหวังไว้ที่ผู้อื่น
มึงฉันดีๆเด้อ
สายฟ้าและข้าจะพิพากษาทุกสิ่งด้วยตัวเอง
แตก
คิดจะหนีไปไหน
ส่งตอนบักพร้าวอย่าง ชิตงละชิตงละชิตงไหล
ให้พายุนำทาง
ตรงละชิตงละชิตงไหล
การกระทำเจ้านั้นไร้ซึ่งความอยุติธรรม
อีอีอีอย่างชื่อกะชิตงกะชิตงไหล
ฮ่า แต่โชคชะตาได้กำหนดราคาที่เจ้าต้องจ่ายไว้แล้ว
เออกูจำได้แล้วอีอีอย่างชื่อมันตรงว่ามันตรงไหลนั่น
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แผนการง่ายๆตรงไปตรงมา
ศัตรูหายไปแล้ว
ถึงจะมีประสิทธิภาพที่สุดข้าหมายถึงลงมือทำซะ
First blood!
พี่ปอพี่ปอ
ศัตรูหายไปแล้ว
พี่ปอโคตรวู่วามเลยโว้ย
Double kill!
เขาเดียว
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
ชิตรงไหลชิตรงไหลชิตรงไหล
ทาง สำหรับข้าบ้านเกิดก็เหมือนการเดินทางแห่งโชคชะตา มากกว่าบ้าน
อีอีอีอย่างชื่อหมงชิตรงหมงชิตรงไหลเออ
ทำตัวขี้ขลาด
รอก่อนกำลังไป
โอ้โอ้ตายดินี่ตายดินี่
อย่าฝากความหวังไว้ที่ผู้ ไอ้ฟ้าและข้า
เลือดเลยเชื่อเลือดเลยฉันนี่เมีย
พิพาก เกรด
ฉันนี่เมียบ้านฉันนี่เมียบ้าน
เข้ามา
An ally has been defeated.
ฉันเกิดเป็นเทคบินเนี่ยนะมันจะตุยแล้วนั่น
ทำตัวขี้ขลาด
ไหลนั้นมันชื่อเพลงอย่างวะ
skill ultimate พร้อมแล้ว
อีอีอย่างชื่อที่ตังแต่ ที่ตรงไหล
An enemy has been defeated.
อีอี
ให้พายุนำทาง
อีอีอีอย่าง
การกระทำ
An ally has been defeated.
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
ฮ่าแต่โชคชะตาได้กำหนดราคาที่เจ้าต้องจ่ายไว้ แล้ว
Slayer has been defeated.
ตัวที่สายฟ้านี่ไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาค้อนไปกิน สำหรับข้าบ้านเกิดก็เหมือนการเดินทาง ข้าจะทำสิ่งที่ถูกต้อง
บอกเพลงนี้บอก
ค้อนไปกิน ทำตัวที่ขาด
Your team has destroyed a tower.
สายฟ้านี่
นั่น
Defeated an enemy.
Assisting.
Double kill. An enemy has been defeated.
อีอี
การยอมแพ้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ที่ถูกต้อง ให้พายุนำทาง
ไหล ไหลไหล
ความเชื่อของคนหมู่มากหาใช่ความจริงเสมอไป
ไหล
ให้พายุนำทาง จะหนีไปไหน
เลิศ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 ผู้ใดนี่พระยาเออพระยาคราเดชไป
แม้ข้าจะทำอะไรโง่ๆแต่ข้าก็ไม่อยากอยู่เฉยๆ
ยาคราเดชทุบพื้นก่อนค่ะพระยาคราเดชทุบพื้น
เพราะการเป็นคนโง่ก็ดีกว่าเป็นคนขี้ขลาด
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Double kill.
แผนการง่ายๆตรงไปตรงมาที่มีประสิทธิภาพที่สุดข้าหมายถึงลงมือทำซะ
Your team has destroyed a tower.
พระยาคราเดชเขาเข้าแล้ว
ฝากดูแลป้อมด้วย
Onslaught.
เจ็บก้อน เจ็บเจ็บกลัวป้อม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 
Bloodbath. Onslaught.
เจ็บย้อนให้มัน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 เจ็บย้อน
Team has destroyed a tower.
莫艺高人胆大，
อืม
咱若小马 三条酒。
Team has destroyed a tower.
ยังอยู่ในเต้าติที่ตรงไหล
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower.
Slayer has been defeated.
เข้ามา
เลือดของฉันเหลือน้อย
ฉันบอกแล้วเทพยอด อีอีหยังชื่อวิเตาไหลที่ตรงไหล
นี่พายุนำทาง ทำตัวขี้ขลาด
เกือบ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 
การยอมแพ้เท่ากับความล้มเหลว
บอกแล้วว่าเขามาเทพยอดไง
ถอนไปกิน เฮ้ย ที่พายุนำทาง คิดจะหนีไปไหน สายตานี่ไหม
Nice assist.
Bloodbath. You have defeated an enemy.
ที่ขาด ทำสิ่งที่ถูกต้อง
You have defeated an enemy.
找你做事人太多，事情两袖清风做，一阴。
Dominating. Your has destroyed a tower.
อย่าฝากความหวังไว้ที่ผู้อื่น จะพิพากษาทุกสิ่งด้วยตัวเอง
อีอีอีหยังคือพี่เต้าบิซิตรงไหล
Dominating. An ally has been defeated. Double kill. Ultimate.
อีอีอีหยังชื่อพี่เต้าบูชิตรงไหล
Dragon and Slayer have Dragon and Slayer have
东来，明风作，一阴一阳之谓道，紫气东来。明码标价的那些物，非黑即。